ันนี้มีว่าถ้ารักแล้วไม่พูดจะแสดงออกยังไงจะทำยังไงถ้ารักถ้ารักแล้วเราไม่พูดอะเราไม่พูดเราไม่ใช่คำพูดเราเป็นเรารักเขาแสดงออกยังไงไม่ใช่การพูด ก็อาจจะแบบซื้อของไปให้แบบที่ทำกันปกติอะเนาะซื้อของไปให้แอบเอาของไปให้อะไรอย่างงี้ก็ได้อยู่ต้องถามคนเนี้ยทำไมอ่ะทำยังไงอ่ะทไม่เคยไม่เคยซื้อของไปให้มีแต่เฮ้ยเธอซื้อให้เราล้าน้านเหรอล้อเล่นมีที่ไหนล่ะมีไม่มีไม่อาจจะเป็นไม่ไม่ใช่คำพูดเหรอพิมพิมถือว่าเป็นคำพูดเหรอคำพูดก็ถือว่าเป็นคำพูดอยู่ดีมันจะท่าทางคนเนี้ยเอาท่าทางอะก่อน แกล้งไงการแกล้งอ๋อการแกล้งจับตูดเดี๋ยวผู้ชายที่ไหนเขาจะเดินไปจับตูนผู้หญิงเล่นคนเี่นผู้ชายกาพี่ไม้ยางแง่โดนคุณและเออพี่ไม้นี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเขาไม่ถือเนาะพี่ไม้เนาะโซนสุดยน You Channel โทรทงคนรักดนตรี24ชั่วโมง